การดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่ โคกหนองนาโมเดล อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย ในพื้นที่แปลงนางสมัคร ศรียาลัย แปลงครัวเรือนเป้าหมายบ้านเมี่ยงหมู่ 8 ตำบลหนองผือ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย โดยเริ่มจากการสำรวจพื้นที่ จับพิกัดแปลงด้วยแอปพลิเคชันลิง ร่วมประชุมกับครัวเรือนเป้าหมายและนายช่าง วัดพื้นที่กำหนดขอบเขตในการขุด เริ่มดำเนินการขุดหนองคลองไส้ไก่ และตรวจรับงานจ้างค่ะ
มันเป็นพื้นที่ว่าง มันเป็นในราว3 ไร่ แล้วก็ได้ปลูกบักพริกบักเขียปลูกอันสวนครัวพืชสวนครัวเฮาไว้กิน แต่มันบ่ได้ผลผลิตเพราะมันแล้ง เราเห็นพัฒนาชุมชนเพิ่น ให้โครงการโคกหนองนาโมเดลมาเฮ็ดบัดเนี้ยก็เลย อยากเฮ็ดนำเพิ่นอยากเข้าร่วมโครงการ พอใจหลายเพราะว่า อันพัฒนาชุมชนกับนายช่างเพิ่นออกแบบให้ตามแบบที่เมียต้องการ แล้ววันนี้ก็มีหนองสองหนอง มีของไส้ไก่แล้วก็อีกปลูกพืชผักสวนครัวมีหยังก็มีน้ำให้ได้หดได้รดแล้วก็อยากให้พื้นที่หม้องนี้ที่เฮ็ดมานี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้บ้านผู้ที่อยากเข้าร่วมโครงการของเพิ่นก็พัฒนาชุมชนให้มาเรียนรู้ให้มาเบิ่ง
หลังจากปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีหาไปชมว่ามีหยังมีหยังแด่ไปไปเบิ่งไปเบิ่ง